เข้าถือเอา รูปเวทนาสัญญาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ สี่ตัวนี้พระองค์จึงเรียกว่าเป็นวิญญาณทิติทิติแปลว่าที่ตั้งขารเนี้ย นะเป็นที่ตั้ง นะ ที่ตั้งของวิญญาณเปรียบเหมือนผืนนาแล้วก็พระองค์แบ่งเป็นสี่ธาตุ รูปเวทนาสัญญาสังขาร และพระองค์ก็บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ใช้คำว่าอารมณ์เหมือนกันเลยนะ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ เข้าไปตั้งอาศัย เราก็มาดูภาพรวมภาพกว้างว่า วิญญาณไปตั้งตรงไหน ตรงนั้นก็คือภพใหม่ คือภพใหม่ วิญญาณไปตั้งที่ใด นะนั่นคืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอามือประคองเลยครับ ตั้งพร้อมกันอิมานิ มะยังภันเต มะตะกะปะตานิ สะปะริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มัตตกภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ มัตตกภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ถึง นางสาวกมลนัฐดียิ่ง ที่ได้ล่วงลับไป ขอจงได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศล และอานิสงส์ที่ข้าพเจ้า ได้อุทิศแล้วในวันนี้ ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุอภเคน นะครับเป็น คนที่ สนุกเฮฮานะครับผู้วายชนก็เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส เข้าปะเพื่อนฝูงได้ดี นะครับ เมื่อถึงเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ขึ้นขนานให้ผมด้วยเด้อนะครับ สีรุ่ง ที่อยู่หน้าหีบศพนะครับ ขึ้นรถไปที่วัดก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเอาไว้ นะครับ ไปตามศพก็จะลำบากชุลหุกนะครับ พวกพวงหรีดนะครับ เพื่อพวกของ นะครับ ที่จะจำเป็นของสัปเหร่อนะครับ ก็ให้ขึ้นรถไว้รอได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ทาง คณะเจ้าภาพ คณะลูกหลาน นะครับ ก็ดี เครือญาติสนิทมิตรสหายร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือพวงหรีดนะครับ เอาไปขึ้นรถไปประดับที่เมรุได้เลยนะครับ เพื่อจะได้จัดนะครับ ให้ดูดีเหมาะสมเกียรติแก่แห่งผู้วายชนม์ นะครับ เราก็ทำดี ถึงที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ทาง คณะนะครับ เครือญาตินะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เอาพวงหรีดขึ้นรถได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้ทางคณะเจ้าภาพ เพื่อนสนิทมิตรสหาย นะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก นะครับ เราก็ต้อง นะครับ ทำตามประเพณี นะครับ เมื่อเกิดมาแล้วนะครับ ทุกคนต้อง นะครับ ตายกันทุกคน ได้เห็นกันทุกคนนะครับ ให้ทางน้าสาว ทาง น้องสาวได้แต่งหน้า ให้สวยงาม นะครับเพื่อจะได้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับผู้หญิงก็ต้องประณีตนิดนึงความสวยงาม นะครับ ผมพูดไปกลัวน้ำตาตกเหมือนกันผมก็ นะครับเป็นเพื่อนที่ นะครับสนิทตั้งแต่ นะสมัยประถมอนุบาลเด็กฝากนะครับตั้งแต่รู้จักกันมานะครับก็ถือว่าได้สูญเสียบุคคลหรือเพื่อนฝูงอีกท่านหนึ่ง นะครับในสมัยเรียน นะครับประถมก็มี นะครับเพื่อนฝูงทั้งหมด13 คน นะครับถือว่าได้สูญเสียบุคคลคนหนึ่งอันเป็นที่รัก นะครับเป็นเพื่อนฝูงที่อันเป็นที่ทุกคนได้รู้จัก นะครับ เรียนเชิญจันโนตนะครับเรียนเชิญจันโนตมาฝั่งนี้ด้วยเด้อครับ ผมก็ขออาศัยพึ่งพาสักหนึ่งวัน นะครับขอความ นะครับ อนุเคราะห์ นะครับ ว่าผมขอทำ ก็ทำให้สุดนะครับ เป็นเพื่อนที่ ไม่มีที่จะไหนจะคำพูดต่อนะครับ ก็ให้จารย์โนตเลย
ฮัลโหลทดสอบ ครับพร้อมแล้วนะครับตะเการีบๆเด้อครับมะนาว นั่งรอบๆเลยนะครับนั่งรอบๆเลย นะครับในเพื่อนๆร่วมรุ่นนะครับ เรียนเชิญไกลๆเลยนะครับ เพื่อนสนิทสำหรับ ศักดิ์ที่เป็นบิดามารดาศักดิ์ที่เป็นปู่ย่าตายาย นะครับไม่ต้องขอขมาลูกหลานนะครับขอถ้าเป็นไปได้ขอขมาก็คือเพื่อนร่วมรุ่น นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับสำหรับศักดิ์ที่เป็นบิดามารดา ศักดิ์ที่เป็นพ่อแม่ศักดิ์ที่เป็น ตายาย นะครับก็ถือ ตรุยดอกไม้แล้วก็ ไม่ต้องพนมมือนะครับสำหรับศักดิ์ที่เป็นบิดามารดา นะครับส่วน ศักดิ์ที่เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับก็พนมมืออธิษฐานขอขมาได้ นะครับก็ขอเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับเราก็ถือพิธีดั้งเดิมด้วยนะครับ ช่วงนี้พร้อมแล้ว นะครับก็ตั้งจิตตั้งใจพนมมือว่านะโมพร้อมกัน3จบนะครับ
ไอ้ธูปหมดแล้วบอกมอง ธูปขอขมาอยู่ไหนหนู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโทโส โมหะจิตเต พุทธรัสมิง ธัมมรัสมิง สังฆรัสมิง ปาปะกโต นามะอโหสิ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ด้วยถลังพลั้งพลาด ประมาททั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ด้วยความหลง ด้วยความโลภ ด้วยความงมงาย ด้วยเกิดโมหะ ขอให้ดวงวิญญาณ ของนางสาวกมลนัฐดียิ่ง ที่ล่วงลับไปแล้วนี้ จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ดั่งน้ำที่ลดลงสู่แผ่นดิน ที่แห้งหายไปฉันใด ขอกรรมทั้งหลายเหล่านั้น จงแห้งเหือดไป ดั่งน้ำ ที่ลดลงสู่แผ่นดิน และขอให้ดวงวิญญาณ ของนางสาวกมลนัฐดียิ่ง ที่ล่วงลับไปแล้วนี้ จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ เบื้องหน้า ด้วยแรงบุญ แรงกุศล ผลทานทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่วาระแรก จนถึงบัดนี้ หากท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามแรงปรารถนา ของข้าพเจ้า ทุกประการเทอญ